ชาปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัตมาสีลังวิโส ทะเย
เมติลาสา
อาหังเตสังธัมมันจะสังฆังจะอาทะเรนะนามา
มิหังนะมะ
คาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาภิวินาทันตุเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญญาจตุเวสติกาทเกธานัตตาสา
พาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพลูธมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะปริตังพลูธมังคลัง
ภริตวานเมตังสเมตาภะทันตา อวิคิตจิตาปริตังภะนัน โต สักเคกาเมจารุเป คิริสิ คลตะเตจันตลิเค วิมา เน ทีเปละเทจะคเมตลุวนาคังเน เคงวัตุมิเขต เต ภุมมาจายันตุเทวาชละทลวิสเม ยักขคันทัพพนาหาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะลวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพะทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพะทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพะทันตา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังโฆปสโมสุโข อาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติ ทุโธอเปตวิญญาโนนิรัตถังวัคลิงครัง
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีชีวิตใหม่ทุกคนนะครับ
สุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกข้าพเจ้า ได้ร่วมกันทำในวันนี้ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวตาบูชา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ และแผ่นดินไทย และขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าเก้าอี้อาจจะใกล้ชิดกันนะคะ ถวายได้เลยค่ะ ท่านใดที่อยากจะถวาย ผ้าสีขาวนะคะ กับพระคุณเจ้าถวายได้เลยนะคะ ในช่วงพิธีนี้นะคะ หรือท่านใดจะฝากไว้กับทางมูลนิธิ เดี๋ยวตอนหลังจากเสร็จพิธีแจ้งทีมงานได้ค่ะ นี่ค่ะ เก้าอี้แถวที่2นะคะ แบบนี้นะคะ แถวนี้ค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ สาธุ เลยค่ะ เดี๋ยว แถวนี้รอก่อนนะคะ เนื่องจาก
เมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชจิราโส ยะถา อเววะ จันโทสัพพะโรโค วินาศตุมาภวัตวันดารายโยสุขิ ภวะสัพพิติโย วิวัต ตุสัพพะโรโควินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขิ เท ขาโยโกภวะสัพพิติโยวิวัต พะโร โควินาศตุมาเทภวัตอันตรายโยสุขีเด อายุโก ภวะ วาดนาสิ ชาเนจังอุทาปจายโน ตา ธรรม วาทานเด วันโนสุขัง อาลัง
คุณพ่อวนไปทางขวาเลยค่ะ เดินออกไปดูทางขวานะคะ รับน้ำมนต์แล้วโอบออกทางขวานะคะ
โยโหหิชยานจุตยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจัตุเยตังพระมจาริสุปทา
โถ
พุทโธเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า
พุทธังปสิทธิเม
พุทธังประสิทธิเม
ธัมมังปสิทธิเม
ธัมมังประสิทธิเม
สังฆังปสิทธิเม
สังฆังประสิทธิเม
เทวตา
เทวตา
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
พระราหูเทวาเจ้า
พระราหูเทวาเจ้า
ปสิทธิเม
ประสิทธิเม
นะโมเม
นะโมเม
พระราหูเทวานัง
พระราหูเทวานัง
ทูปะทีปะ
ภูปะทีปะ
จะบุพผัง
จะบุผัง
สักการะวันทนัง
สักการะวันทนัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
สารินัง
สารีนัง
สัปปริวารัง
สัปปาริวารัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
อาคัจฉันตุ
อาคัจฉันตุ
ปริภุญชันตุ
ปริภุญชันตุ
สัพพทา
สัพพทา
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พระราหูเทวา
พระราหูเทวา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิอัมเห
เตปิอัมเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อาโรคเย
อาโรคเย
นะสุเขนะจัก
นะสุเขนะจัก
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
เกิดวันที่
เกิดวันที่
อาศัยอยู่บ้านเลขที่
อาศัยอยู่บ้านเลขที่
อายุครบรอบ
อายุครบรอบ
ได้ร่วมกัน
ได้ร่วมกัน
ถวายเครื่องสักการะของดำ
ถวายเครื่องสักการะของดำ
12 สิ่ง 12 อย่าง
12 สิ่ง 12 อย่าง
แด่องค์พระราหูเทวาเจ้า
แด่องค์พระราหูเทวาเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ดวงจิตวิญญาณ
ดวงจิตวิญญาณ
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ
พระราหูเทวาเจ้า
พระราหูเทวาเจ้า
ให้เสด็จลงมา
ให้เสด็จลงมา
รับเครื่องสักการะบูชา
รับเครื่องสักการะบูชา
ของดำ12 สิ่ง 12 อย่าง
ของดำ12 สิ่ง 12 อย่าง
ของพวกข้าพเจ้า
ของพวกข้าพเจ้า
แล้วขอความเมตตา
และขอความเมตตา
ให้ท่าน
ให้ท่าน
พลิกดวงชะตา
พลิกดวงชะตา
จากความมืด
จากความมืด
ให้กลายเป็นความสว่าง
ให้กลายเป็นความสว่าง
จากความยากจน
จากความยากจน
ให้กลายเป็นคนร่ำรวย
ให้กลายเป็นคนร่ำรวย
จากคนอับโชค
จากคนอับโชค
ให้กลายเป็นคนโชคดี
ให้กลายเป็นคนโชคดี
จากคนสุขภาพไม่แข็งแรง
จากคนสุขภาพไม่แข็งแรง
ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
จากคนมีปัญหาเรื่องการงาน
จากคนมีปัญหาเรื่องการงาน
ให้มีการงานที่มั่นคง
ให้มีการงานที่มั่นคง
จากคนอาภัพรัก
จากคนอาภัพรัก
ให้มีความรักที่ดี
ให้มีความรักที่ดี
ขอองค์พระราหูเทวาเจ้า
ขอองค์พระราหูเทวาเจ้า
ช่วยประทานพร
ช่วยประทานพร
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
นับจากพรุ่งนี้
นับจากพรุ่งนี้
ปี 2566
ปี 2566
จงเป็นปีทอง
จงเป็นปีทอง
ปีแห่งความสำเร็จ
ปีแห่งความสำเร็จ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
ทุกคนท่องคำว่าพระพุทธบรรทูธรรมะคำที่สองจบ
วะคะข้าพุทธปันทูธรรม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 วะคะ
สาธุขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม
ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม
ขอนอบน้อมแด่คุณพระสงฆ์
ขอนอบน้อมแด่คุณพระสงฆ์
ขออาราธนา
ขออาราธนา
บารมี
บารมี
พระพุทธโลกวิทู
พระพุทธโลกวิทู
ขออาราธนา
ขออา
บารมี มหาเทวะ ท้าวราชาโชค
ท้าวราชาโชค
ท้าวคหบดีประทานเงิน
ท้าวคหบดีประทานเงิน
ท้าวคหบดีประทานทอง
ท้าวคหบดีประทานทอง
พระองค์พญายมราช
พระองค์พญายมราช
มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่
มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ได้สั่งสมบุญ
ได้สั่งสมบุญ
ตั้งแต่วัดที่หนึ่ง
ตั้งแต่วัดที่หนึ่ง
วัดท่าซุง
วัดท่าซุง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
รู้นะอธิษฐานเรื่องอะไร นะครับ ทุกคนจะมีกิมมิคอยู่เป็นนะ วัดที่สอง
วัดที่สอง
ข้าพเจ้าอธิษฐานที่วัดดอกไม้
ข้าพเจ้าอธิษฐานที่วัดดอกไม้
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
วัดที่สาม
วัดที่สาม
วัดไก่เตี้ย
วัดไก่เตี้ย
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
วัดที่สี่
วัดที่สี่
วัดชัยสิทธิ์
วัดชัยสิทธิ์
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
วัดที่ห้า
วัดที่ห้า
วัดคลองเก่า
วัดคลองเก่า
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
ข้าพเจ้าอธิษฐานเรื่อง
พวกข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้สร้างบุญสร้างบารมี
ได้สร้างบุญสร้างบารมี
จุดเทียนสืบชะตา
จุดเทียนสืบชะตา
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
เทพนพเคราะห์ทั้งเก้า
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
ด้วยจิตใจอันมั่นคง
ด้วยจิตใจอันมั่นคง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออธิษฐาน
ขออธิษฐาน
ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัว
ปัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัว
ปัดครั้งที่หนึ่ง
ปัดครั้งที่หนึ่ง
ปัดครั้งที่สอง
ปัดครั้งที่สอง
ปัดครั้งที่สาม
ปัดครั้งที่สาม
ปัดครั้งที่สี่
ปัดครั้งที่สี่
ปัดครั้งที่ห้า
ปัดครั้งที่ห้า
ปัดครั้งที่หก
ปัดครั้งที่หก
ปัดครั้งที่เจ็ด
ปัดครั้งที่เจ็ด
ปัดครั้งที่แปด
ปัดครั้งที่แปด
ปัดครั้งที่เก้า
ปัดครั้งที่เก้า
ปัดครั้งที่10
ปัดครั้งที่10
ปัดครั้งที่11
ปัดครั้งที่11
ปัดครั้งที่12
ปัดครั้งที่12
ปัดครั้งที่13
ปัดครั้งที่13
ขอให้
ขอให้
ทุกๆคำอธิษฐานของข้าพเจ้า
ทุกๆคำอธิษฐานของข้าพเจ้า
จงเกิดขึ้นจริง
จงเกิดขึ้นจริง
เห็นผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เห็นผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ทำให้ดีนะ คิดให้ดีนะ พูดให้ดีนะ